ไหน
จากตรงนู้นน่ะ ไปยืน
เอ้า
เฉยๆ
ไหน ไหนดูสิ
เนี่ยมันเป็นหมู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เก็บเห็ด สวัสดีค่ะ
หลวงป้า ได้เห็ดหลาย
โอ้ เยอะจังนะ
โอ้ พวกหนูก็สิไปเก็บเห็ด
ไม่ได้เฮเลยนะเนี่ย
Part 2 ค่ะ คุณครู <laughs> มาอีกหนึ่งครั้ง บัวแก้วมาอีกแล้วนะคะ บัวแก้วมารอบสอง บัวแก้วติดใจ เห็ดมันปูนะคะ เห็ดมันปู
Easy หมายความว่าอะไรอ่ะ
นี่เห็ดมันปูสีเหลืองกินได้ค่ะ
ง่ายๆ เหรอ
นี่ค่ะ
เห็ดผู้สูงอายุ
ไหน ดูสิ
เออ รอบบางหันได้แต่เห็ดเบี้ย รอบนี้ได้เห็ดน้ำหมาอยู่
มาอีก รอบสอง
เจอเห็ดแล้วนะคะ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย เราเจอเห็ดแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรคะ เราเจอเห็ด อุ้ย เยอะมากเลย ที่หนึ่ง นี่ นี่ อุ้ย อันนี้เห็ดไคนะคะ อุ้ย มีเห็ดไคด้วย นี่ เห็ดไคด้วย อุ้ย นี่
เยอะ
อุ้ย
ซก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 
ซก อุ้ย
มีอีกไหม อี นะคะ
เทออกแล้ว
อี นี่ นี่ สมพอน้องแป้งได้เหรอเนาะ น้องแป้งมาเอาแถวนี้ไหม สองค่ะ สาม พอเห็น พอเอาเห็น
ยกใบไม้ขึ้นดู
จืดจืด
ยกใบไม้ขึ้นดู ยกใบไม้ขึ้น
นี่
ค่อยๆ
อุ้ย นี่ไง โอ้
เออ มันก็รี่ยุ่งที่เนาะ เห็ดอ่ะ
อุ้ย นี่สปอน
อุ้ย
ตัวเหยียบมันบุญ นี่มันเห็ดเผิ่งวะ
นี่ นี่ค่ะ นี่ เอา นี่ค่ะ ค่ะ
นี่ก็
อีกแล้ว
ตีนเตียวนะ สามดอกว่ะ จุดน้ำผึ้งตรงนี้
ใส่ค่ะ โอ้ หนึ่ง เห็ดอะไรก็ไม่รู้ มันนั่นเดินนะคะ
โอ้
แต่ว่าได้ขา
โอ้ มีเด้อหมดเลย เห็ดน้ำผึ้ง
สอง
นั่นบ่
บ่รู้ค่ะ บ่รู้ว่าเห็ดหยังอ่ะ
นี่ได้เห็ดเผิ้ง
นี่นะคะ สอง
มันต้องมาเตะเอา นี่
ป่าเห็ดอยู่เลยนะคะ
ยังออกไม่ได้นะคะ
ยังออกไม่ได้
หาที่ออกไม่ได้นะ นู่น
โอ้ น้องแป้งได้หลายดอกแล้ว
น้องแป้งไปแป๊บเดียว ได้เป็นจุดเลย
พี่โอ๋ก็เก็บเอา เก็บเอาใช่ไหม
เป็นไง เห็ดผู้สูงอายุ
ได้ดูสิ
สองดอก
เห็ดผู้สูงอายุ
เออ นั่นน่ะอีกอ่ะ นั่นน่ะ เห็นไหม
เห็ดผู้สูงอายุ
อ๋อ บัวแก้วโชคดีอีกแล้ว
สามดอก สามดอก
เดินเข้าไปอีก มันสิมีผู้น่ะอีกอ่ะ โอ้ โอ้ ผู้น่ะ โอ้ เห็ดอะไรคะ เห็ดผู้สูงอายุ
และ
เห็ดน้ำหมาก
ผู้สูงอายุใช่ไหม
นี่ นี่ นี่
อุ้ย ตกใจค่ะ นึกว่างู อ่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว อันนี้มาเก็บเห็ด
หลังผีปราสาทลงเลย
อ่ะ มาเก็บเห็ดนะ แต่เจอผลไม้
ผลไม้ป่า
ค่ะ
ผลแมว ผลแมว
เก็บเห็ดแต่เจอผลไม้ หยุดก่อน ผลไม้
เล็บแมว
เล็บแมว
อะไรคะ
อ๋อ ต้นอะไรคะ
ต้นมะขามป้อมค่ะ
ค่ะ อยู่บนภูกุ้มข้าว ต้นมะขามป้อม มีลูกเล็กๆ ค่ะ มีลูกน้อยๆ อุ๊ย อุ๊ย นี่ไง นี่ไง
นี่ไง มีลูกมันด้วย
สรรพคุณของ
แก้กระหายน้ำ รักษาเบาหวาน มะเร็ง เส้นเลือดตีบ ทุกอย่าง
ชื่นคอ
กองกองรวม
เสียงฮ้อง
เสียงฮ้องมากเลยนะคะ
เสียงฮ้องเป็นโดดยา
นี่นะคะ ใช่ล่ะ ไหนเออ นี่ นี่นะคะ นี่คือลูกมะขามป้อมป่า นี่
แม่ได้จักอันยัง
ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้สักดอกเลย
เราได้ถึงสองดอกแล้ว สองคน โอ้ แมนแมน
ไหนค่ะ
นี่ได้เห็ดนะ แต่ว่าจักเห็ดหยังน่ะ มันดันดินขึ้นมาแล้วน่ะ
นี่เริ่มดันแล้วนะคะ ดันดิน ดันดิน นี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ดเหรอคะ
เปิดเดี๋ยวมันจะฟูนะ
ชี้เป้า คนชี้เป้า รู้ค่ะ กินได้ป่ะนี่
ได้
นี่
จักกินได้บ่ได้ เอาไปให้ซุมเขามาเบิ่งก่อน
อันนี้เก็บเอง โอ้โห
อันนี้เห็ดไข่แล้วน่ะ เอ้า บ่ได้
อันนี้เห็ดยังค่ะ
พี่โอมถือเห็ดอันนั้น เห็ดผู้สูงอายุนะ
เห็ดปวก
เห็ดยัง
เห็ดผู้สูงอายุอะ
อันนี้เห็ดหน้ามุม
อันนี้บ่แซ่บเลยเห็ดอันนี้
เห็ดปวกแม่ มันต้องเป็นหมูด้วยเนาะ มันคือ
นี่
เห็ดอันเดียวค่ะ
มันน่าจะเห็ดปวก เห็ดปวก เก็บเองนะคะเนี่ย
แค่ใส่กันสี่คนบ่มีเลย
เดี๋ยวอันพี่โอม เห็ดไอ้หยังนะสีเหลืองค่ะ
เห็ด โอ้ย เห็ดมันปู
โอ้โห เอาไปเฮ็ดหยังกิน
ได้หมดเลย ทั้งผัดทั้งทอดต้มอร่อย
เนี่ย อันนี้ผัดอร่อยนะคะ นี่ นี่นะคะ ทีมงาน ทีมงาน ผอ. พามาค่ะ ผอ. พามาเก็บเห็ด เอ้า เห็ดจอก
วันพุธพ่อว่าเด้อ โฆษณา โฆษณาตอนนั้นน่ะ เห็ดจอกนะคะ
เห็ดจอก
รับได้ที่บ้านรหัส อร่อยมาก
นะคะ บ้านรหัสนะคะ สั่งได้ค่ะ